สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับ AI ครับ เป็นมุมมองจากดรแอนดรูว์อึ้งที่เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยว่า AI ตอนนี้เนี่ยมันคล้าย ๆ กับการรู้หนังสือในยุคแรก ๆ เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คือเขามองว่ามันเริ่มจากวงแคบๆก่อนเนอะ อาจจะเหมือนสมัยก่อนที่มีแค่นักบวชที่อ่านออกเขียนได้ แต่พอมันแพร่หลายทุกคนเข้าถึงได้เนี่ยโอ้โห ศักยภาพมันมหาศาลเลยค่ะ
อ๋อครับครับ น่าสนใจมาก ซึ่งวันนี้เราก็จะคุยกันจากเนื้อหาบรรยายของดรอึ้งเองเลยใช่ไหมครับ ผู้ร่วมก่อตั้ง Coursera กับ deeplearning.ai
ใช่ค่ะ ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็เน้นย้ำตลอดว่า AI เนี่ยจริง ๆ แล้วศักยภาพมันไม่ควรจะถูกจำกัดอยู่แค่ในบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ นะคะ
ครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าแล้ว AI มันจะมาช่วยธุรกิจเล็ก ๆ หรือว่าคนทั่วๆไปอย่างเราๆ ได้ยังไงบ้าง ทำไมตอนนี้มันยังดูเหมือนยังเข้าถึงยากอยู่ แล้วจะมีทางไหนที่ทำให้ทุกคนใช้ประโยชน์จากมันได้จริง
ค่ะ คือดรอึ้งเขาชี้ปัญหาคอขวดสำคัญเลยนะคะ ก็คือเรื่องต้นทุนกับขนาดนะคะ การจะทำโปรเจกต์ AI ในมุมของบริษัทเทคใหญ่ๆ เนี่ย มันต้องใช้เงินเยอะมาก ต้องมีทีมวิศวกร AI เก่งๆ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีฐานผู้ใช้ระดับ100 ล้านคนขึ้นไปนะคะ
ๆ โอ้โห100 ล้านคนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างพวกตลาด Search Engine โฆษณาออนไลน์ หรือ e-commerce อะไรพวกเนี้ยถึงจะเรียกว่าคุ้มค่าการลงทุนในมุมมองของเขา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องสเกลใหญ่มากๆ แต่ดรอึ้งก็มีตัวอย่างที่แบบว่าน่าสนใจมากมาแย้งเหมือนกันนี่ครับ เรื่องร้านพิซซ่าเล็กๆ แถวบ้านเขา
ใช่เลยค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมาก คือถึงจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่เขาเก็บข้อมูลการขายไว้ละเอียดมากเลย หน้าไหนขายดี วันไหนขายดี เวลาไหน
ครับ แล้ว AI เข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงครับ
AI ก็เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเล็กๆ พวกนี้ละค่ะ อาจจะบอกได้ว่า เอ๊ะ คืนวันศุกร์เนี่ย ลองอบพิซซ่าหน้าเมดิเตอร์เรเนียนเพิ่มอีกหน่อยไหมเพราะข้อมูลเก่าๆ มันบอกว่ามีแนวโน้มจะขายดีนะ อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ แค่นี้ก็ช่วยได้แล้ว
ใช่ค่ะสำหรับธุรกิจเล็กๆ เนี่ย การเพิ่มประสิทธิภาพหรือเพิ่มรายได้ แม้จะนิดเดียวมันก็สำคัญมากแล้วนะคะ และมันก็ตอกย้ำเลยว่าจริง ๆ แล้ว AI ไม่จำเป็นต้องใช้ Big Data เสมอไป ข้อมูลเท่าที่ร้านมีเนี่ยก็สร้างประโยชน์ได้แล้ว
อืม แสดงว่าปัญหาจริง ๆ ไม่ใช่ขนาดข้อมูลแต่เป็นเรื่อง
ค่ะ เป็นเรื่องต้นทุนการเข้าถึงเทคโนโลยี หรือการจะจ้างผู้เชี่ยวชาญ สร้างทีม AI เองเนี่ย มันสูงเกินไปสำหรับธุรกิจเล็ก ๆ ค่ะ
ครับ พอพูดถึงธุรกิจเล็ก ๆจำนวนมาก ๆ แบบนี้ มันก็นำไปสู่แนวคิดที่ดรอึ้งเรียกว่า long tail ของ AI ใช่ไหมครับ อันนี้มันคืออะไร พอจะขยายความนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แนวคิด long tail หรือหางยาวในบริบทนี้เนี่ย คือเขามองว่าแอปพลิเคชัน AI สำหรับธุรกิจเฉพาะกลุ่มมาก ๆ อย่างร้านพิซซ่าที่เราคุยกัน หรือร้านเสื้อยืด โรงเรียน ฟาร์มเล็ก ๆ แต่ละกลุ่มเนี่ยอาจจะดูเล็ก สร้างมูลค่าได้ไม่เยอะเท่าตลาดหลักอย่างโฆษณาหรืออีคอมเมิร์ซ
ครับ
แต่พอเอากลุ่มเล็ก ๆ พวกนี้มารวมกันทั้งหมดเนี่ยจำนวนมันมหาศาลเลยนะคะ แล้วมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยจริง ๆ อาจจะใหญ่กว่าตลาดหลัก ๆ ไม่กี่เจ้าซะอีก
โห จริงด้วยครับ นึกไม่ถึงเลย
ใช่ค่ะ แต่ปัญหาก็คือมันยังไม่ค่อยมีใครสร้าง AI ที่มันเฉพาะทางมาก ๆ ให้กับตลาดหางยาวเหล่านี้เท่าที่ควร
น่าสนใจมากครับ อย่างตัวอย่างร้านเสื้อยืดที่ยกมานี้ AI มันเข้าไปช่วยอะไรได้บ้างครับ ดูเหมือนจะเป็นธุรกิจธรรมดาธรรมดา
โห ได้เยอะมากเลยค่ะ หลากหลายจริง ๆ ตั้งแต่ช่วยคาดการณ์เทรนด์ลายเสื้อใหม่ๆ จากข้อมูลในโซเชียลมีเดียเลยนะคะ
อ๋อ ดูว่าอะไรกำลังฮิต
ใช่ค่ะ หรือวิเคราะห์ภาพถ่ายหน้าร้าน เพื่อแนะนำว่าควรจัดวางสินค้ายังไงให้ดึงดูดลูกค้ามากขึ้น หรือช่วยตัดสินใจเรื่อง supply chain ว่า เอ๊ะ ควรจะสต็อกผ้าแบบไหนเมื่อไหร่ดี
ครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องการตรวจสอบคุณภาพหรือ QC ผ้าเนี่ยค่ะ แค่ถ่ายรูป เราให้ AI ช่วยหาตำหนิรอยขาดรอยด่างอะไรพวกนี้ได้เลย
โห ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยครับ แต่บริษัททั่วไปยังเข้าไม่ถึง แล้วทางออกที่ดรอึ้งเสนอคืออะไรครับ จะทำลายกำแพงเรื่องต้นทุนความเชี่ยวชาญนี้ได้ยังไง
ค่ะ ทางออกที่กำลังเกิดขึ้นแล้วดรอึ้งก็ผลักดันอยู่เนี่ยคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยค่ะ จากเดิมที่การสร้าง AI มันต้องเขียนโค้ดซับซ้อนมากๆ เหมือนเราไปแกะสลักหินจารึกอะไรแบบนั้นเลย
ครับ
<laughs> ให้มันกลายเป็นเครื่องมือหรือแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่ายขึ้นมากๆ เหมือนกับว่าเรามีกระดาษกับปากกาให้ใช้
อ๋อ
ทำให้คนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นวิศวกร AI ไม่ได้เขียนโค้ดเป็นเนี่ยสามารถสอนหรือสร้าง AI ขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง โดยใช้ข้อมูลที่เขามีอยู่แล้วนะคะ
สอน AI โดยไม่ต้องเขียนโค้ดมันทำงานยังไงครับ มีตัวอย่างไหมครับ
มีค่ะ ดรอึ้งยกตัวอย่างแพลตฟอร์มที่บริษัทเขาพัฒนาเองชื่อ Landing Lens AI นะคะเอาไว้ใช้สำหรับงาน
ครับ
QC ตรวจจับตำหนิโดยเฉพาะเลย วิธีใช้ก็คือแค่ถ่ายรูปชิ้นงาน
อืม
เช่น ผืนผ้า หรือขนมปังที่เราอบเสร็จแล้วเนี่ย อัปโหลดเข้าระบบ
ครับ
AI ว่า อ่ะ ลักษณะแบบนี้นะ คือรอยขาดอาจจะใช้กรอบสีเขียว หรือลักษณะแบบนี้นะ คือรอยด่างอาจจะใช้กรอบสีชมพู
แค่ลากกรอบ
ใช่ค่ะ ทำซ้ำๆไป ด้วยตัวอย่างต้องไม่กี่เยอะมาก ไม่กี่สิบตัวอย่าง AI มันก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วก็ฉลาดขึ้น จนจำแนกตำหนิได้เองเลยค่ะ
โห แค่นั้นเองเหรอครับ ไม่ต้องเขียนโค้ดสักบรรทัด
ไม่ต้องเลยค่ะ ผู้ใช้งานอย่างพนักงาน QC เองเนี่ยสามารถสร้างระบบ AI เฉพาะทางสำหรับตรวจสินค้าของตัวเองได้เลย อาจจะใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง หรือไม่กี่วันเท่านั้นเอง
สุดยอดเลยครับ
แล้วศักยภาพมันก็ขยายไปได้อีกเยอะมากเลยนะคะ ลองนึกภาพเอาไปใช้ตรวจว่า ขนมปังที่อบเนี่ยสุกกำลังดีหรือว่าไหม้ไปหรือยัง หรือใช้คัดคุณภาพผักออร์แกนิกในฟาร์ม หรือตรวจตำหนิบนผิวไม้ก่อนเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้ค่ะ
นึกภาพตามแล้วมันน่าทึ่งมากๆเลยครับ นี่มันเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยนะ จากเดิมที่เราต้องรอต้องพึ่งพาวิศวกร AI เท่านั้น กลายเป็นว่าคนหน้างานเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการร้าน นักบัญชี ฝ่ายผลิตหรือ QC เนี่ย สามารถสร้างเครื่องมือ AI มาช่วยงานตัวเองได้โดยตรงเลย เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเป็น AI เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ พลังที่แท้จริงของ AI เนี่ย มันจะถูกปลดล็อกออกมามหาศาลจริง ๆ ก็ต่อเมื่อทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้มันได้ ไม่ต่างจากพลังของการรู้หนังสือที่เคยเปลี่ยนโลกมาแล้วในอดีตเลยนะคะ แพลตฟอร์มใหม่ๆ เหล่านี้ล่ะค่ะ ที่กำลังจะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นจริงสำหรับธุรกิจทุกขนาด แล้วก็สำหรับทุกคน
ฟังดูเป็นอนาคตที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ ดรอึ้งเขาก็มองบวกมาก ๆ ว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่การกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจ แล้วก็นวัตกรรมใหม่ ๆ ไปสู่ภาคส่วนต่าง ๆ ได้กว้างขวางขึ้น ไม่กระจุกตัวอยู่แค่ที่ใดที่หนึ่งเหมือนเดิม
ดูก็คือ ถ้าเรามีเครื่องมือ AI ที่มันใช้ง่าย ๆ แบบนี้อยู่ในมือแล้วเนี่ย เราจะสามารถนำมาปรับใช้แก้ปัญหาเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่สำคัญมาก ๆ ในงานประจำวันของเรา หรือในชุมชนของเราได้อย่างไรบ้างคะ